สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์ ดอท เน็ต กันเช่นเคยครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนห้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะไปวิเคราะห์บอลในพรีเมียร์ลีกนะครับคู่แมนยูไนเต็ดนะครับพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมนะเตะเวลาเที่ยงคืนนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมก่อนนะครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์พร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของแมนยูกันก่อนเลยนะครับว่าห้านัดหลังสุดจะทำได้กี่ประตูแมนยูนะครับทำได้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ ทำได้สิบสี่ประตูนะครับในห้านัดหลังสุด โอเคครับ ส่วนเลสเตอร์นะครับทำได้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทำได้เก้าประตูครับในห้านัดหลังสุด โอเคครับต่อไปอันดับกับคะแนนครับ แมนยูนะครับอยู่อันดับสองคะแนนเจ็ดสิบครับ แมนยูอันดับสองคะแนนเจ็ดสิบ ส่วนเลสเตอร์นะครับอันดับสี่คะแนนหกสิบสามนะครับอันดับสี่คะแนนหกสิบสามครับ เรียบร้อยครับต่อไปเป็นราคาต่อรองกับราคาสูงต่ำเดี๋ยวเราไปดูกันในเว็บนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ราคาเปิดออกมาที่ราคาเสมอนะครับไม่มีใครต่อรองนะครับ ส่วนราคาสูงต่ำนะครับก็สองลูกครึ่งนะครับ โอเคก็เป็นทีมเจ้าบ้านทีม ต่อเสมอนะครับราคาเสมอ แล้วก็สูงต่ำสองลูกครึ่งนะครับกดวิเคราะห์เลย สำหรับผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรบอกว่าจะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสูตรแนะนำให้เล่นที่สูงแรกแล้วก็สูงเต็มนะครับส่วนโอกาสชนะนะครับจะเป็นทางของแมนยูเจ้าบ้านนะครับมีอยู่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับมีอยู่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ห่างกันมากพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยพบกันนะครับโอเคครับดูสถิติที่เคยพบกันในแมตช์ล่าสุดนะครับก็บอลถ้วยนะครับเป็นฝั่งของเลสเตอร์นะครับชนะแมนยูไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนในพรีเมียร์ลีก ก็เสมอกันนะครับไปสองประตูต่อสองนะครับแล้วก็แมตช์ลงมาในพรีเมียร์ลีกครับก็เป็นทางของแมนยูนะครับที่มีโอกาสชนะมากกว่านะครับ จากภาพรวมสถิติที่เคยพบกันแล้วนะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็เป็นฝั่งของแมนยูนะครับที่มีโอกาสชนะได้มากกว่านะครับผมนะเลสเตอร์ก็ยังชนะแมนยูไม่ได้นะครับในพรีเมียร์ลีกจากสถิติที่เคยพบกันมานะครับผมนะโอเค สำหรับวันนี้นะครับผมมองว่านะครับให้เล่นไปที่สูงเต็มเวลานะครับแล้วก็เล่นไปที่เจ้าบ้านนะครับแมนยูนะครับผมว่าน่าจะมีโอกาสชนะ สองหนึ่ง นะครับผมนะแมนยูโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบการวิเคราะห์ก็สามารถตามได้นะครับ ใครไม่ชอบก็สวนได้เลยนะครับ โอเค ใครอยากได้โปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับผม ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ มีทั้งแฟนเพจหรือว่าจะไลน์ก็ได้นะครับ ตามสะดวกเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ